เออสวัสดีครับ ผมนูนะครับ เอ่อวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีการตัดขนพู่กันด้วยเทคนิคขั้นเทพนะครับ อันดับแรกก็คือเราต้องอามีพู่กันที่เป็นตัวต้นแบบนะครับ อย่างอันนี้ของ U-Star จะสังเกตได้ว่า ขนเรียงกันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตรงปลายพู่กันในเรียบเนียนทีเดียว ทีนี้เราจะนำพู่กันสีน้ำนะครับ อย่างเช่นอันนี้มาตัดให้ ขนมันสั้นลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการทำโมเดลของเรานะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะต้องมีตัว กรรไกรนะครับ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ย อย่างอันนี้เป็นกรรไกรสำหรับการตัดซองมาม่าแล้วก็ซองไมโลนะครับ สามารถที่จะเตรียมไว้ใช้แบบนี้ได้ ไม่ต้องถามนะครับว่าเสียงเป็นอะไร ทีนี้ประเด็นก็คือเวลาเราตัดเนี่ยเราอาจจะ นึกถึงโปรบางท่านนะครับ อย่างเช่นคุณรินคอนไรหรือคุณโอเว่นแห่งช่องควิคิด เราก็จินตนาการไปนะครับว่าพู่กันของเราเนี่ยน่าจะ โปรได้แบบเดียวกับ modeler ท่านเหล่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้คือผลลัพธ์ที่เราได้นะครับ ก็คือการตัดออกมาแล้วพู่กันนะครับ จากพู่กันทาสีน้ำที่พอจะใช้งานได้บ้างนะครับ กลายมาเป็นสภาพ ขนตัดแล้วไม่ได้มีความเท่ากันเลยนะครับ ด้วย กรรไกรตัดซองมาม่าของเรา ก็ว่ากันตามตรงครับ ไอ้ skill ในการตัดพู่กงพู่กันอะไรเนี่ย ผมก็ไม่มีกับเขาหรอก ผมก็แค่อยากโชว์ไปอย่างนั้นแหละ <laughs> คือถ้าเกิดว่าเราใช้กรรไกรที่คมมากกว่านี้ มันก็น่าจะตัดได้นะครับ แต่อันนี้ก็ตัดแล้วก็สภาพออกมาเหมือนทรงผมอะไรสักอย่างแบบนี้นะฮะ ก็ เอาเป็นว่าถ้าสำหรับผมนะครับ ผมซื้อเขาใช้ดีแล้วครับ ผมไม่ตัดเองแล้วทีเนี้ย <laughs> บอกเลยครับ เลิกแล้วครับ ไม่ตัดแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ